ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีครับทุกคน <laughs> มีคนบอกเสื้อสวยจัง แน่นอนเสื้อต้องสวยอยู่แล้ว ออกมาจากเตาร้อนๆเลยนี่ <laughs> เกือบลืมคุณอัมพลแล้วนะ ใช่ครับผมก็เกือบลืมไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย ลายใหม่จ้า เสื้อลายใหม่จ้า แต่ยังไม่ได้เปิดให้สั่งนะ <coughs> นี่ก็ตอนนี้ก็รอทางกองเช็คความปลอดภัยอยู่ว่าจะทำยังไงให้สามารถปลอดภัยที่สุดเพื่อที่จะกลับไปถ่ายได้ ก็ได้ข่าวมาแว่วๆแล้วว่าจะได้ถ่ายเมื่อไหร่ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับ จัดสวนทำห้องทำงานใหม่ จัดห้องฟิตเนสใหม่ ทาสีใหม่เลยไม่ค่อยได้ อัปเดต Instagram เลย โทรบอกเขายัง
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นครึ่งกับเต็ม อันนี้คือเต็ม
อ๋อครึ่งคือครึ่งทางยาว
ใช่ครึ่งคือครึ่งทางยาว สีเดียวกัน นี่กำลังให้คนไปซื้อ ตู้หนังสืออันใหม่ เพราะว่าหนังสือเยอะมาก ครับผม มีคน request เยอะมาก ไหน มีใครบ้าง เราจะคุยกับ แขกผู้โชคดีไหม เอาไหมสัก
อือหือ
5 คนเนาะ
อืม
5 คน5 คน
อืม
<laughs> มึงกระซิบกูอีกแล้ว
ไม่เอา
ไม่ค่ะจะแบบ โยนไงจะโยน
อ๋อโยนโยนโยน
มี FC กัมพูชาด้วย
โอเค ลุงลองใส่ฟิลเตอร์หน่อย ใครลุงวะ บล็อกมุกมิกจำชื่อไว้ เดี๋ยวพี่บล็อก <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราทักทายเพื่อนบ้านกันสักหน่อยมี request เข้ามาหลายคนละ ใครพร้อมใครพร้อมบ้าง เตรียมตัวกันดีๆนะครับหน้าสดก็ระวังกันหน่อยเตรียมฟิลเตอร์กันมาให้พร้อมโชะ ได้แล้วหนึ่งคน เราตอบรับเขาไปแล้วนะ
เขาไม่รับเรา
แต่เขาไม่รับเรา
โดนเมิน
จะเรียกกูมาทำไม
เอาใหม่
เฮ้ยดาราเอกมาสวัสดีครับ นักมวยหนึ่งในนักมวยในดวงใจ ตีนไวมากเคยดูป่ะไม่เคยดูอ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาคนต่อไปเลยแล้วกันคนเมื่อกี้น่าจะ รังเกียจเราแล้วก็ไม่รับ request เรา อ่ะนี่คนนี้ฟาบ คนนี้แหละโดนแน่ ฮึบ ก็ยังไม่รับกูอีก
สงสารเลยพี่เอกเขาบอกขอบคุณมากนะคะ
โอ้ ย โอ้ย
คุณน้ำพลจะมาตอนทำงานไม่ได้
อ้าว แล้วจะเซ็นเฟซมาทำไม
ไม่ได้เซ็นกดไปโดน
อ๋อกดดูอ่ะงั้นทำงานไปก่อนงั้นทำงานไปก่อนค่ะ
เออจำได้ไหมว่าใคร
โอ้ยถ้าเห็นหัวขนาดนี้แล้วจำได้ก็ไม่ใช่คนละ
<laughs> เดี๋ยววันหลังเลือกใหม่นะ ไม่ได้รู้แล้วทำแบบนี้ ใส่ฟิลเตอร์
อ่ะ โอเค
พี่ดาราเอกอยากคุยกับพี่
อ่ะ โอเค
ขอโทษ
ได้ งั้นนะเอาไว้พร้อมแล้วเราว่ากัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
คุณดาราเอกอยากคุยกับพี่ค่ะ
ไหนคุณดาราเอก
นี่ไงเขาเขียนว่าอยากคุยกับพี่ด้วยค่ะ
มาเด้โชะ ส่งไปแล้วนะ
พี่เขาก็ไม่รับ
ไม่รับโล
สวัสดีครับ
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 ขึ้นชกอีกเมื่อไหร่ครับ
ครับผม ยังไม่มีรายการนะครับ
ยังไม่มีรายการผมตามอยู่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับดีใจมากมากเลย
ชกอย่างมันเลยครับ
<laughs> ครับ
ชกอย่างมัน ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ขอบคุณครับ อยู่ภูเก็ตครับ
อยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อยิมอะไรครับพี่
ชื่อยิมรีโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตครับ
อ๋อ Revolution มวยไทยภูเก็ตโอ
ครับ
เค
ขอบคุณครับ
ถ้าชกอีกเดี๋ยวจะตามไปดูนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Fighting อ่ะโอเคมีคนต่อไปคนต่อไป อะไรนะ เหลือแต่สีขาว ใช่เหรอ
แน่ใจว่า
ฮะ
คนเขาบอกมีลูกชายอยากคุยด้วยคนนี้
มีลูกชาย4 ขวบอยากคุยด้วยโอเค
ของเข้าหลังเดือน7
ของเข้าหลังเดิน7แป๊บนึงนะกูงง <laughs> เหลือแต่สีขาวใช่ปะ สีขาวมาสีขาวมา เอาสีขาวมาเดี๋ยวทาสีเอง โอเคโทษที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 
เครื่องตู้ก็หมดด้วย
ครึ่งตู้ก็หมดด้วยเอาตู้เดียวเอาตู้เดียวเอาตู้เดียว โอเค อ่ะ รออีกคนหนึ่งรออีกคนหนึ่งคนบอกเขาแต่งหน้ารอละ ไหนไหน ฮึบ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 โหมเยอะเหลือเกิน request มากันเยอะมากอ่ะสุ่มๆแล้วกันนะ มีสาวออฟฟิศ5 คนรอคุยอยู่ไหนดูซิคนนี้ชื่ออะไรมุกมิกจำชื่อไว้
ว่ามีจริงปะวะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ยายหนูมียายด้วย
อ่า อ่าฮะ
คุณชอบมาก
โอเค โหทีมงานกูพาปวดหัวเลย มีคนถามว่าอยากได้เสื้อซื้อทางไหนคะ จริงๆพี่
อยู่ไหนมา
พี่เอาอะไรวะ
ลงอยู่ในรูปค่ะ
ใช่
ในรูป
ในรูปพี่ ทำไลน์แอดไว้อันนั้นอะไป add ได้เลยรูปที่พี่ยิงธนู อยู่รูปเดียว นะจ๊ะอันนั้น add ไลน์ได้เลย เมื่อกี้ผมก็ทักไปแล้วนะคนที่ request ก็
ไม่ตอบเรา
<coughs> ไม่ตอบอีก อ่ะกูไม่คุยกับใครละ ทักไม่ตอบพองอน
เอ้ยอย่าว่างอน
เลิก เลิกเลิกเลิกไม่เอาละไม่ต้อง request มาจบจบพอพอพอ
อีกคนนึงเร็ว
ทักไป
แคมดีกว่าแคมดีกว่า
พอละพอละ
อีกคนนึงเร็วมีคุณยายรอคุยด้วยเนี่ยเขาบอก
ไม่กี่คนเนี่ย
เนี่ยยายหนูรอพี่อยู่
4,000ก็โอเค
อ่ะ อ่ะอ่ะอีกหนึ่งคนคนสุดท้าย ไม่รับอีกนี่คือ
งอนงอน
ยกเลิกอินสตาแกรมแล้วไม่เล่นละ
น้อยใจจัด
ฮึบฮึบ
ตกมอนอ่ะ
จบ
โลก
เลิกพอ
พี่อ่ะไปจิ้มคนที่เขาไม่มีหรือเปล่ารับไม่เป็นอ่ะดูดิมีคนรอเต็มเลย
จริง
ในคอมเมนต์อ่ะพี่ไปจิ้มโดนคนที่เขาส่งมาแบบรับไม่เป็นอ่ะ
อ่าฮะ
เธอสวยกว่าเลย
นี่ไงเนี่ยเขาบอกว่าว่าเนี่ยดูดิ
เออ
แล้วพี่ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งครั้ง
อ่ะอีกหนึ่งครั้งเขาออกไปกันหมดแล้วตอนนี้ เขาบอกว่ามึงมาไลฟ์หาอะไรตอนนี้กูทำงานทำการกันอยู่ หายหมดแล้วทีนี้ไม่มีใคร request ละ
มี
นี่
นี่ไงเนี่ย
นี่คือต้นๆน่ะเหรอ
ไม่ใช่
อ๋
เออต้นต้นแล้วก็มี
อพี่ก็กดไปโดนอันล่าง ยังอยู่ค่ะ จริงเหรอ
มีแต่คนรอ ไปจิ้มโดนคนที่เขาไม่รอ
เออใช่ เขาคงด่ามึงมาไลฟ์อะไร ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณมากที่รับผม
ให้นมลูกด้วยค่ะ
อ๋อจังหวะนี้แล้วกันกู ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
รอดูละครนะคะ
คุณ จ้าขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จะขอดูลูกก็เกรงใจเขา
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ให้ขวดค่ะ ให้ขวดดูได้ค่ะ
อ๋อโอเค ฮัลโหล ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเนเน่ค่ะ
เนเน่เหรอเนเน่ต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
ค่ะ ผู้หญิงค่ะ
เนเน่ โอ้ย โอเค
ค่ะ
น่ารักมากเลยเนเน่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ อะไร
ก็ได้
ออกอยู่ออกอยู่โอเค
โอ้ยคุณแม่น่ารักมากเลยน้องน่ารักมาก
<sighs> พอละพอละ
เป็นผู้โชคดี
ไม่ไลฟ์ละ ปิดละปิดละ
ยอดขึ้นแล้วนะ4,000
เหนื่อย
กว่า
งอนอะไร
ฮะ
งอนอะ
งอนอะไร
มันไม่ใช่เวลาไลฟ์เราก็ไลฟ์ไม่ดูเวลาเลยเขาทำงานทำการกันอยู่
อ๋อ
เนี่ยเป็นไงดี
มีคนบอกอยากเป็นเนเน่น้องต้องโกนหัวเลยนะทั้งนั้นนะ
อืมห่วงแล้ว
เออ อีกสักคนไหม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 
เออ เวียดนามเวียดนาม
อีกสักคนโอ้โห
คุยอีก
ทานมะม่วงยังขายังไม่ได้ทาน มาฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวนะขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนได้ไหม
ได้ได้อยู่ที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวนะหนูอยู่โรงพยาบาลแป๊บนึงแป๊บนึงหนูจะให้พี่ทำงานดู
อ๋อโอเค
พยาบาลเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
ใส่แมสไว้จ้ะใส่แมสไว้ใส่แมสไว้
หนูกำลังใส่ เดี๋ยวนะใส่แมสแล้วฟิลเตอร์มันไม่ติดไง
ไม่เป็นไรก็ให้แมส
จริงปะ
จริงๆนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยจ๊ะ
อยู่ที่ทำงานค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่า อุ้ย
คือเขาคือตอนแรกอะไม่ได้ดูหนังเลยแล้วทีเนี้ย
มันบอก ว่าเอาตั้งคนตากเอา
ตอนแรกคือไม่ได้ดูหนังเลยแล้วพี่เขาแนะนำแล้วตอนนี้คือติดมาก
อ๋อขอบคุณมากครับ
เขาถามว่าเมื่อไหร่คุณอำพลจะกลับมา
บอกโอ้บอกโอ้ขาย แล้วค่ะ รอดู
คุณน้ำพลก็ถามตัวเองเหมือนกันครับว่าอะไรครับ
อีกเมื่อไหร่คะ
เออ ผมว่าน่าจะ สิ้นเดือนหน้าก็น่าเอ้ยสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้ งานแล้วนะ
เย้ รอติดตามนะคะ
ไป จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ พอ เลิกเข้าเรื่องอะไรดีกว่า อ่ะ โหทีนี้ request มากันเต็มเลย
เขาอยากคุยด้วยอ่ะ
อ่ะสุดท้าย the last one the last one
พี่ชูซีออดูดิ
อ๋อพี่จะไปรู้ไหมล่ะพี่โลเทคอ่ะ
โอ้เขาพี่ก็ดูแต่คนต้น
เนื้อคือ request เยอะมากแต่คุณก็ไม่เห็น
อ่ะ
อืมอืม
อ่ะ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 คนไหนจิ้มคนไหนดี อ่ะจิ้มคนนี้ฟาบ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้อ่ะ โห กำบัง
มองไง
แล้วคือตอนนี้เขาก็กำลังเห็นพี่อยู่ใช่ปะ
ไม่เห็นหน้าพี่เป็นเหมือนแบบมองโทรศัพท์อะค่ะ
อืม กดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอเคไม่กดละพอ
สงสารเขาจัง
อืม อันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้เขาบอกว่า กดให้ได้ต้อง request ให้ได้ ฮึบ เนี่ยไม่ได้อ่ะ อ่ะได้แล้วอ๋อกดผิดอันกดผิด กดผิดตุ่มกดผิดตุ่ม
จริง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ยหนูรอพี่นานมาก หนูกำลังข้างพี่สุดๆ
ขอบคุณมาก อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่โรงเรียนค่ะ
เป็นครูหรือเป็นนักเรียนครับ
เป็นคุณครูค่ะ
อ๋อคุณครู
หนูรอติดตามละครที่อยู่นะคะ
จ้ะพี่ถามว่าสอนอะไรจ๊ะ
สอนวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อโอเค
อะไร อันนี้กำลังถ่ายทอดสด
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อยากดูภัทรสุดาจังเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
พระเอกหล่อมากเลยค่ะ
<laughs>
ติดตามนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยหนูใจเต้นแรงมากเลยอ่ะ หนูใจจะวาย
เหรอ
เพื่อนมาดูเพื่อนมาดู
อืม
โอ้ย
โอเค
หนูมือสั่นไปหมดแล้วค่ะพี่
จ้ะ ช่วยคุยอะไรกับพี่นิดนึงนะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปไม่เป็น
อ๋อตอนนี้หนูเป็นครูค่ะ สอนม.3ค่ะ
โอเค
น่ารักเวอร์
โอเค
โอ้ยหนูเสียอาการอ่ะ
มากครับ หืม
หนูเสียอาการ
อ่ะ
เขินอ่ะ เออคุยอะไรดีอะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาคนอื่นละ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะติดก่อน
ปิดยังไงอะคะ
ปิดไม่เป็น
<coughs> ปิดให้สะดวก
ดูดีมีแต่คนเข้ามาดูอ่ะ จะออกยังไงอ่ะ กดวางไงอ่ะ
นั่นดิ
กดปิดเหรอ
ได้ปะกดปิดอ่ะโอเค
โอเคได้ค่ะ
โอเค
จ้า มา สุดท้ายละคนสุดท้ายละ คนสุดท้ายละ อ่ะจิ้มไวๆเลยแล้วกันไม่เลือกละ ฝาก
เฮ้ย
เฮ้ย
พูด
โอ้นี่ อยู่ประเทศไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่ง
พูดมาก ครับ เฮ้ย
มันมืดค่ะอยู่ในห้อง
อ๋อครับโอ้ยอยู่ห้องมืดขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราช อืม มาแล้วมาแล้วสว่างแล้วสว่าง
เฮ้ย
แล้ว
ขอแคปได้ไหมคะ
เอาเลยตามสบายครับพี่ควรคุยเพื่อการนี้เลย อืม ได้โปรดครับ
ตกใจมากเลย
<laughs> โอเค เรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้อ่ะหนูเลือกฟิลเตอร์ก่อนเลยจ้ะ พี่รอเดี๋ยวพี่หาฟิลเตอร์บ้าง
อย่าฟิลเตอร์ค่ะ
อุ้ยโอ้โหอันนี้กู ไป
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ อ่ะอันนี้โอเคปะ
ได้ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ no ไม่เอาดีกว่าโอเค
ตกใจมากเลย
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้ำหวานค่ะ
น้ำหวาน โอเคน้ำหวานครับยัง เรียบร้อยยัง
คะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเรียบ โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับบาย
บ๊ายบาย
หวานต้องกดปิดนะจ๊ะ
คะ
หวานต้องกดปิดจ้ะ
อ๋อกดผิดโอเคค่ะ
ใช่ใช่ที่กด ได้ไหม โอเคไปแล้วเรียบร้อย มาหมดละ อยากคุยค่ะ อยากคุยค่ะ อยากได้บ้าง สุดท้ายไหมสุดท้ายแล้วเนาะสุดท้ายละพอแล้วเนาะ พอละน้องน้ำหวานน้องน้ำหวานคือสุดท้ายแล้วไง
เออเอาอีกหนึ่งสุดท้ายอีกหนึ่งสุดท้าย
อีกหนึ่งสุดท้ายหนึ่งสุดท้ายหนึ่งสุดท้าย Please try to speak Vietnam. โอ้
เวียดนาม
เวียดนาม
ฮัลโหลเวียดนามค่ะ
โอ้โห I have no idea เลย so sorry นะ
เอาอีกคุณก๊อตจิเวอร์บอกเอาอีก
อ่ะโอเคโอเคหาก่อนหาคนกัน
ซินเจ้า
โอเคถูก
ออกเสียงถูกปะเนี่ย ไม่แล้ว
มันออกไปทาง
<laughs> ก็คือเราดูได้อีกใช่ป่ะว่าใคร request มา
ดูได้ค่ะพี่
ไหนอ่ะ
เจ้าแบบ
มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ พอแล้วล่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะนี่พี่ก็เปิดสินั่นไงไม่ใช่นั่นคำถาม
มีคนถามว่าอยากรู้นักชื่อนักมวยคนนั้นชื่อดาราเอกครับผม โปรเจกต์กับอาจารย์กิติเริ่มไปนานแล้วจ้ะ เนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ไงอันนี้มันไม่ใช่เขา request มันคือเราไปชวนเขา
คือ ทำ
นี่มันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมัน anyway โอเค ไปละ บาย